ไม่ตื่นแล้วเหรอ
เออ
ไม่ตื่นแล้วเหรอ
ค่ะ
ไม่ตื่นแล้วใช่ปะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวอัดวิดีโอให้ป้าบีดูเร็วก็เอ๋ยก็ไก่ก่อนเร็ว
เออก็เลยก็กาโลดาลกาควายของเราหาควายเข้าเราหาควายของเขาหาละกังข้างฝามาวูใจก็โตตานใจดีชอสิเจตังชาชาเวงเยยาชาปังปี ชกัดเชโกกัด ยาเยงโซพาตาชาจาชอปันโตกระจักเหนทัน หอถอนข้อมาลองมาทอหน้ากาปะทาลังลังนอนเนมไม่บอก ตาเด็กตอนนี้มนโดดาวหวังน้องเขาถุงแบกคน เขาได้ทานอดทุน หาทองหานิยมหน้าหนูข้าควายมาแม่มาฮักจบปากกบ หาเพิ่งคำดังฟ้าฝา ตัดขอพันวังดัง ฟ้าฟ้าฟ้า ดัก ห้องสัมเภากลางใบ มอมาข้ากากยายักแห้วไหลยายให้ไป ยอยังใจยาวว่าแหวนยังละ เสือเสือยาเงียบเหงา เสือสีหนวดยาว เสือเสือจะขนม
อืม
ฮับพี่แผลจ้า อาจุยาฮับพี่หยอง องอ่างงงง เสือเสือเงียบ
ฮอนกฮูก
ตาโต
ตาโตโอเค
นิ่ง